เอาเดินเลยเดินเลยเดินเลย เอาดึงเลยดึงเลย เอาดึงมา เฮ้ย โอ้รัชนีร้องเสียงหลงเลยว่ะโอ้โห เออ อะไร ไม่ได้ทั้งตัวเลยนะ อะไรวะ น้ำอย่างเย็นเลย บาสบาส เฮ้ย อันนี้เราจะไปตรงไหนเนี่ย